นั่นแหละครับ มื้อนี้บ่าวจารย์เข้าป่าอีกแล้วครับ ได้ยินผู้เฒ่า กลุ่มหนึ่งว่า อ่ามี ไปเบิ่งว่าน รู้จักว่านสบู่เลือดแดงบ่ว่าซั่น อีกผู้เฒ่ากลุ่มหนึ่งว่า รู้จักอยู่ว่าซั่น อยู่ในป่านั่นเด้อว่าซั่นอยู่ในดง ผู้ลูกนั่นแหละว่าซั่น อยู่มันสิอยู่เลาะห้องน้ำหกเด้อว่าซั่น เห็นอยู่อยู่เหงาไผ่ว่าซั่น อ่าพญาย ตู่สี ตู่สียาดีคือเก่าครับเราบ่ได้มาครับเราบอกว่าอยู่เหงาไผ่เด้อว่าซั่นว่า ว่านสบู่เลือดแดงว่าซั่น เมื่อนี้บ่าวจางเลยนำหาว่านสบู่เลือดแดง ว่ามันเป็นจังไดเราบอกบ่แสมาแล้วว่า อยู่เหงาไผ่รอห้องน้ำ สิมีมีหลายอยู่ว่าซั่นว่า ข่อยแงะเบิ่งเทื่อนึงแล้วว่าซั่นว่าข่อยแงะเบิ่งแล้วข่อยว่าเสียมา ดอง ต้มกินว่าซั่น ตัวสียาดีเราบอกบ่แสมา ว่าอยู่เหงาไผ่เลาะห้องน้ำว่าซั่นเราให้บ่แสมาแล้วก็เลยนำ มาหาครับ ใบมันจะคือใบบัวบกคือใบบัวนี่ละว่าซั่น เชื่อน้อยๆเป็นว่านสบู่เลือดแดงเด้อตัวนั้นว่าซั่น นำบ่แสมาคาดว่า คือใบบัวต้องเป็น หัวนี่ แล้วว่าเราขวดขึ้นไว้แล้วว่าซั่นแล้วว่าสิมาเอาไปเฮ็ด ต้มยาว่าซั่นไปเฮ็ดยาต้มยา บำรุงเลือดเรา ต้องเป็นตัวนี้แท้ๆใบใบบัวบก คือใบบัวละว่าซั่นเป็นมีเครือ ตัวนี้เป็นตัวแดงว่าซั่นว่าเราว่าเอ้า ว่านก็มีตัวผู้ตัวเมียตัวเนี่ยว่าซั่น ตัวนี้ตัวแดงว่าซั่นเบิ่งลักษณะอันนี้ครับ ใบเป็นลักษณะอันสี่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งใบมันก่อน เดี๋ยวจังสิบอกสู่ฟัง อันนี้มีมาแต่โบราณแล้วครับตำราหมอพื้นบ้าน เก่าๆเพิ่นเคยเว้าสู่ฟังได้ข้อมูลได้เบาะแสก็นำรถครับ อ้าว มีดอก มีดอกมันก็ต้องมีหมากแล้วนี่ อันนี้เป็นดอกอยู่ ดอกเป็นลักษณะจั่งซี้ ใบครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหัวมันอีก โอ้ยเราแงะไว้แล้วเราว่าสิมาเอาไปเฮ็ดยาว่าซั่น เดี๋ยวเบิ่งแกนในมันก่อน โอ้ ครับ โอ้ให้เรามาสับไว้ พอดีเลยเบิ่ง แกนในมันครับ ทางในเป็นลักษณะสีครับ เบิ่งใจห้วยหมด หมดหน่อยมาไต หัวจะเป็นลักษณะสีหัวจะอยู่ทึ่งนะครับ ง่อยขี้ดินโคโมอยู่บาง แล้วว่าห้วยบางภูเขานี่ มันง่อยอยู่มันมีหากหน่อยๆย่างลงไปขี้ดิน หากเดียวตอนแหละเอามาเลี้ยงลำต้น มันสิ คล้ายๆบรเพชรพุ่งสร้างเด้อบ่ท่านแต่ว่า หัวสีน้อยก็บรเพชรพุ่งสร้าง สรรพคุณมันคล้ายๆกันล่ะแต่มันจะหายากก็ บรเพชรพุ่งสร้าง บรเพชรพุ่งสร้างหัวใหญ่ครับ แล้วว่ามันเป็นตัว ตัวเมียว่าซั่น ผู้เฒ่าโบราณมันว่า สบู่เลือดแดงนี่ยางมันสีแดง จะเป็นตัวผู้ครับ เพิ่นว่าตัวนี้โอ้สรรพคุณสุดยอดว่าซั่น อ้าว เดี๋ยวเบิ่งลักษณะมีเครือขึ้นมา ก็ยังเงาไผ่คือเราว่าเนี่ยเงาเงาบงหน่อย เอา ครับไปเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าสรรพคุณสู่ฟังบาดนี่ ตามตำนานตามตำราผู้เฒ่าเก่าเคยเล่าสู่ฟังคือเก่า นะครับบ่าวจารย์กะ หา สอป่าเช่าบ้านมาหลาย ปาดอยู่ นะครับ เป็นหัวลักษณะสิละครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิ บอกสู่ฟังอีกทีหนึ่งให้เบิ่งชัดเจนก่อน แล้วสิมาไปเห็ดยา หมักหรือยาต้มแล้วเนาะตู้สียาดีเราบอก ให้บ่เสียมา เราอยากเราบริมาแค่บอกบ่เสียก็นำหารถครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับสิพามาเบิ่ง ลักษณะมัน เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังพร้อม ว่าจะมันสรรพคุณจังใดครับ โอ้ตัวสิหาตั้งมองตั้งกองได้ผ้าลมซะละ <coughs> เอา งาใหม่งาบงออกซะก่อน ทางตา ฮะ เสียงนก โอ้เสียงนกเสียงนี่ของก็ก็แกกดีธรรมชาติ <coughs> เอาละครับสีเว้า เรื่องสรรพคุณ ว่านสบู่เลือดแดงครับตัวนี้เป็นว่านสบู่เลือดแดงเด้อพี่น้องเด้อ บอแมนบอระเพ็ดพุ่งสร้างครับบอระเพ็ดพุ่งสร้าง มันก็สิ คล้ายๆกันครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวผู้ผู้ถาว่าเป็นว่าน สบู่เลือดแดงเป็นตัวผู้เด้อบ่ท่านโอ้ยหมด อ่าตู้สียาดีแล้วว่า โอ้สรรพคุณนี่ดีนะ สรรพคุณแน่นอนเลยกับบำรุงเลือด <coughs> สรรพคุณนี่แน่นอนครับเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังอีกจักหน้อยกัน <coughs> สิรอหาเบิ่ง หมูมัน มีหัวเดียวอีหลีแล้วว่า มีหัวเดียวว่าท่านเห็นหัวเดียวยังหันว่าท่าน เราขวดเบิ่งแล้วแล้วว่าสิเอาไป ต้มหรือไปใช้ยาแล้วนี่แหละ มันว่าเป็นยาบำรุงเลือดว่าท่าน จะมีรสขม รสเดียวกับบริเพชรพุ่งสร้างครับ ตัวนี้จะเป็น ยางมันแดงครับเคินว่าสบู่เลือดแดง เป็นบริเพชรตัวผู้ ผู้เฒ่าโบราณว่า ซอตู้สีมาแล้วแล้วว่าเป็น <coughs> บริเพชรพุ่งสร้างเด้อท่านบำรุงน้ำดีก็ได้โอ้บแมนบำรุงเลือด มีรสขมครับ อ่ามีรสขมคำว่าบริเพชรนี่ต้องขม ขมนี่บำรุงเลือดบำรุงกำลังว่าท่านว่า บริเพชรพุ่งสร้างเนี่ย กับว่านสบู่เลือดแดงตัวผู้นี่ บำรุงเลือดครับบำรุงกำลัง ครับประมาณนั้น แล้วว่าเนี่ยขาด อ่าพวกเป็นพร้อมแห้งแรงน้อยกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ เนี่ยเอาไปต้มกินรสว่าท่าน เอาไปฝานฝานบางๆฝานบางๆแล้วก็ต้มกินรสว่าท่าน แล้วบาดนี้ผู้ยิ่ง <coughs> ตกเลียดหรือว่าเป็นโรงเลียดป่ะแล้วว่านั่น ตกเลียดหรือโรงเลียด เพิ่นว่าให้เอาไปฝานบางๆไปตำ อ่าแช่น้ำเศร้าเข่านะครับกินจักแก้วหนึ่งจักเก็ดมือเนี่ยหยุดว่าท่านว่าซุ่มโรงเลียดไม่ยิ่งว่าท่าน อ้าวอีก อ่าตำราหนึ่ง อ่าป่าชาวบ้านคนหนึ่งว่าบ่แมนตาบำรุงเลียดบำรุงกำลังซื่อๆเด้ว่าท่าน <coughs> อ่าฟังไปฟังมา อ้าวหลายป่าชาวบ้านหลายหมอเพิ่นกะสิ ประสบการณ์บ่คือกันครับ อ่าถามหมอพื้นบ้านผู้หนึ่งว่า ว้าย คนเฮาถ่ายเลือดดี อ่า อ่าผู้เฒ่าโบราณอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่นเคยเว้าสู่ฟังว่าบ่อนเทว่า อ่าบำรุงเลือดซื่อๆเด้บำรุงกำลัง อ่าบำรุง อ่าความกำหนัดทางเพศก็ได้ว่าซั่นอ้าวอีหยังว่ากำหนัดทางเพศ โอ้ยว่าซั่นบำรุง เอาว่า ความกำหนัดทางเพศนี่แหละ อ่านะครับ บาดนี้เฮ็ดจังไดบำรุงกำลังบำรุงความกำหนัด อ่าเพราะว่ามายิ่งผู้ชายว่าซั่นแล้วว่ามีความกำหนัดเบิดว่าซั่นอารมณ์ทางเพศต่างๆอ่าซุ่มที่เบิดอารมณ์ทางเพศแล้วว่าซั่น ถามว่าเฮ็ดจังได อ่าบ่าวจางก็ซ้อตานี่แหละคำว่าอารมณ์ทางเพศนี่คนส่วนมากคนที่มัก อ่าถามหา อ่าสมุนไพรอารมณ์ทางเพศนะครับ อ่าซุ่มนกเขาบ่ของบ่ขันต่างๆนี่ละ ภาษาโบราณมันว่าเพิ่นว่าอารมณ์ทางเพศ เว้าสุภาพแน่นะครับ ก็เลยถามว่าเฮ็ดจังใดตา ขันบำรุง กำลังทางเพศเนี่ย เพิ่นว่าให้เอาไป ตากแห้งไปบด นะครับ เอาไปบด สองอย่างเนี่ยต้องเอาสองอย่าง เอาไปบดใส่เอาไปบดผงนะครับ ตากแห้งแล้วไปบดผงหรือไปตำเท่าที่มันมุนมุนได้นะครับ อ่าแล้วว่าให้เอาไป ให้มีน้ำเพิงนะครับน้ำนิ่มน้ำเพิงยังก็ได้ นะครับเอาไป อ่าคลุกใส่กัน พอมันเป็น อ่าโคลนหรือว่าเป็นมันเหนียวเหนียวใส่กันแหละครับเฮ็ดจังไดสิปั้นเป็นยาลูกกรได้แตะก้อนก็ ผู้เฒ่าโบราณมันเฮ็ดเป็นยาลูกกรกินครับ ไอ้ซ้ำ ในหมักพุทธาในหมักขั้นนี่แหละนึกพวกผู้เฒ่าบางคนก็โอ้ยซ้ำจำก้อยมือน้อยๆเนี่ย เอาไปปั้นเป็นลูกกรเด้อว่าท่านตากแดดมันแห้งแล้วก็ เอามากินเนี่ยเป็นยาชูกำลัง อ่าเป็นเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศเพราะว่ามันยิ่งผู้ชายยังบำรุงเลือดบำรุงกำลังเนี่ยเป็นอายุวัฒนาพร้อมว่าท่าน อ้าวเท่า หมออีกเพื่อนบ้านอีกกลุ่มหนึ่งว่า ห้วย ขันว่าบ่ สบู่เลือดแดงหรือบรเพชรพุ่งสร้างตัวผู้นี่ มันรักษาได้หอดมะเร็งผลเด้ว่าท่าน เออ รักษาหอดมะเร็งมันเป็นจังไดรักษามะเร็งท่านห้วย ซุ่มเป็น แผลผีหนองอาการอักเสบภายในต่างๆเนี่ยรักษาอาการ ตุ่มปืนขั้นเปียไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเป็นว่าอักเสบ ถ้าอักเสบไปโดนมันก็ สมัยคนมือว่ามะเร็งตัวว่าท่าน เอาแสดงว่ามันรักษามะเร็งก็ได้ นะครับ ยับยั้งเชื้อมะเร็ง เหมือนผู้เฒ่าถามภาษาไม่ว่า ผู้เฒ่าโบราณว่าแก้อาการอักเสบฝีหนอง โอ้ยยุง โอ้ยบ่จบกันยุงกับพ่อยุงบ่จบพ่อบุญนี่ อ่านะครับบอระเพ็ดพุงช้าง ถ้าเฮ็ดเป็นยาชูกำลังเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ ให้เอาสองอย่างนี่นะครับ อ่าบอระเพ็ดพุงช้างหัวใหญ่ อ่าบอระเพ็ดพุงช้างตัวผู้เคลื่อนว่าวานสบู่เลือดแดง นะครับยางมันจะออกสีแดงเด็ดเบื้องใบครับยางสีแดง อ่าหัวจะเป็นหัวน้อยลักษณะสี่แหละครับ มันจะมีอยู่สองชนิดครับ ถ้าว่าบอระเพ็ดเนี่ยโอ้ยุ่งกับยุ่ง แล้วผมยังว่าเอาถ้ากินประจำเป็นอายุวัฒนะ นะครับคำว่าอายุวัฒนะเนี่ย มันสิบำรุงเลือดบำรุงกำลังถ่ายเลือดดี นะครับสุขภาพเขาแข็งแรง ทุกสิ่งทุกอย่างก็แข็งแรงเบิดประเสริมสร้างสมรรถภาพทั้งเพศบ่ว่าไปยิ่งผู้ชายเด้อชูกำลังอายุวัฒนะ ก็กว้างครับสรรพคุณวัน บริเพชรพุ่งสร้าง หรือว่านสบู่เลือดแดงนะครับเมื่อนี้บ่าวจารย์มาเห็น นะครับตู้สีบอกว่า <coughs> อายุหันมันมีตาตัวผู้เด้อว่าท่าน หรือว่านสบู่เลือดแดงนั่นแหละ ถ้าหัวใหญ่ เป็นว่าบอระเพ็ดพุ่งช้าง ยางขาว ตัวนี้ยางแดงเป็นตัวผู้ นะครับเราสิบอกไว้อย่างสี่ละ สรรพคุณมันกะ บำรุงเลือด บำรุงกำลัง เสริม เสริมสร้างสมรรถภาพทั้งเพศประว่ายิ่งหรือไส้ แล้วแม่ยิ่งเป็นโรงเลือด อีกเด้อบาเนี่ย แม่ยิ่งเป็นโรงเลือดให้เอาไป ลืมสอนแล้วว่าเราเอาเอาสดนี่ละ หรือแห้งก็ได้นะครับไปตำมุนๆแล้ว แช่น้ำเข้ามา ไหวแล้วบาเนี่ย น้ำเศร้าเข่าน้ำเข้ามาบ่ อ่าพอมันออกพอประมาณ นะครับ แก้ลงเลียดเพิ่นว่าล่ะมันใส่น้ำเศร้าเข่าว่าซั่นผู้เฒ่าโบราณบางสูตรครับบางหมอเนี่ย บางหมอบางท่านบางคนเพิ่นก็ไปเข้า อ่า ยายับยั้งเชื้อมะเร็งก็ได้ยับยั้งมะเร็งว่าซั่นจะมีเท่านึงว่า เว้ยพอเราเป็น มะเร็งปอดว่าซั่นหมอเขาว่าเป็นมะเร็งปอดนะครับ เอาไปต้มกินครับบาดนี้ ฝานบางๆจะเก็ดฝาน ครับต้มกินไปต้มออกพอประมาณต้มกินไปต้มกินมามันสิไป บำรุงเลือดบำรุงกำลัง นะครับมันก็เลยไปยับยั้งเชื้อมะเร็ง บ่ตายง่ายว่าท่านเท่าว่า เท่านั้นแล้วว่าพอเราอายุ ไว้สิแปดสิบแล้วว่าท่าน หันแจวแหวแหกไปตรวจว่ามันสิเข้าเขาเชื้อคายมะเร็งประมาณนั้นแหละ ก็มีคนบอก ขานเล่าต่อกันมาเรื่อยๆครับ บ่าวจารย์ไปหาสอบป่าเช่าบ้านครับ แต่ละหมอแต่ละท้องถิ่นครับ ก็เลยเอาข้อมูล อ่านะครับเลยเอาข้อมูล จากป่าเช่าบ้านโบราณเก่าๆมาเว้าสู่ฟังคือเก่าครับ อ่าบางท่านบางคนก็จะเอาเขาตำรา แต่ละหมอ จะเข้าคือกัน โอ้ยมักจะตำราเท่านั้นหรอกตำราว่า สมรรถภาพทางเพศเสื่อม บำรุงสมรรถภาพทางเพศ นี่ล่ะว่าท่านคนเฮามันต้องมี อ่าสมรรถภาพทางเพศตัวว่าท่าน ให้เอาสองอย่างเนี่ยครับผานบางตากแห้ง บดเป็นผง แล้วเอาน้ำเพิงมาปั้น เป็นลูกกลอนนะครับ ทอบจอมก้อยมือหรือทำในบักขั้นเนี่ยก็ว่าได้ผู้เฒ่าโบราณเนี่ยว่าเนี่ย อ่าพ่อมันอื่นได้ว่าท่าน ให้กินประจำมื้อเช้ามื้อแลงเทียละ อ่า เทียละซ้ำเม็ดในในบักขั้นเนี่ยเม็ดพุทราเนี่ยแหละหรือว่าจอมก้อยเนี่ยแหละบางผู้เฒ่าก็ว่าซ้ำจอมก้อยเนี่ย อ่ากินได้ละสองเม็ด อ่ากินก้อนหรือหลังอาหารก็ได้ก้อนนอนก็ได้มันสิบำรุง เลือดบำรุงกำลัง อ่าบำรุงสมรรถภาพทั้งเพศนี่แหละ ผู้เฒ่าบางคนก็เว่า อ่าสุภาพเนี่ยอย่างน้อยทั้งเพศเนี่ย อ่าถ้าอีกผู้เฒ่าบางมองก็ว่าโว้ยบัก นกเขาขันดีตัวเนี่ยมันว่าอีกแล้วนะครับ อย่าชูกำลังตัวเนี่ยว่าท่าน เมื่อนี้ครับบ่าวจานเลาะมาพ่อพ่อดีครับก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟัง อ่า บอระเพ็ด พุ่งสร้างเด้อกับ อ่าว่านสบู่เลือดแดงตัวนี้จะเป็นตัวผู้ยางแดง อ่าบ่าวจานก็ จำข้อมูลผู้เฒ่าเว้าสู่ฟังแหละครับหมอพื้นบ้านโบราณของเก่า ครับสิไปหาเลาะสอถามกับเจ้า โอ้ยยุ่งกับพ่อยุ่งเลยเนี่ยเอา ลงนี่ก็พอสมควรอยู่ <coughs> มันเกิดในดงนี่นี่ นี่ดงในป่านี่แต่ว่ามันมีในเวลาในมัน ขึ้นมามันจะมีหน่วยน้อยๆนะครับ อ่ามันแตก ตกก็ใส่ก็จะป้งก็หันครับ ถ้าหนูไปกินก้อน อ่าหมดก็พ่อหมดนี่ อ่าเดี๋ยวสิพาเบิ้งอีกรอบนึงครับครับสิพามาเบิ้งไกลอีกรอบนึง อ้าว ได้ละ โอ้ครับ ยางแดงๆอีหลีครับ เด็ดเบิ้ง ใบหนึ่ง ต้องพิสูจน์ ครับยางแดงๆใช่ละ โอ้นี่นี่นี่ นี่เบิ้งเด้อพี่น้องได้ยางแดงๆสิละครับโอ้ยจูกล่องซะละ เป็นยางแดงครับยางแดงอีหลีครับ เป็นว่ายางแดงเป็นตัวผู้ท่าน อ่าเบิ้ง โอ้ลายทองมันก็ พิสูจน์มือห้อย หมดจะฟอมากินไหมล่ะ ครับยางแดงครับ หัวจะเป็นลักษณะสีแหละครับเงา โอ้กำลังมันต้องมันต้องเป็นหน่วย เพราะว่ามันเป็นส้มดอกมาแล้ว มันเป็นส้มดอกมาแล้วมันต้องมีหน่วย ต่อไป มันจะเป็นหน่วยเดี๋ยวพุทธะ บ่าวจารย์สิได้จื้อไว้อยู่ มันต้องเป็นหน่วยจากมือหนึ่งสิมาจอบเบิ่งว่ามันเป็นหน่วยแล้วสิมาเอาในมันไปเพาะ ไว้ครับมันจะสูญพันธุ์ อ่าเป็น สมุนไพรที่จะหายากแล้ว ในดงในป่าเขาเจ้าก็ หาบุก ลูกหางเตียกับไฟไหม้ป่ามา โอ้สิหายากนะครับมียินตาประวัติเพิ่นเว้าสู่ฟัง ปานสบู่เลือดแดง หรือบรเพชร พุงช้างตัวผู้นะครับ ผู้เฒ่าโบราณว่า บ่าวจารย์ก็เว้าสู่ฟังเลยเด้อพี่น้องเด้อว่า ข้อมูล หมอชาวบ้าน เก่าๆเพิ่นเคยเล่าสู่ฟัง ก็มาบอกสู่ฟังคือเก่าครับ เอาข้อมูลจาก หมอพื้นบ้านโบราณเก่าๆมาบอกสู่ฟังคือเก่า สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์สมุนไพรไทย หาทายทำ รายการสมุนไพรให้พี่น้องเบิง ต่าง มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ จากปราชญ์ชาวบ้านหรือยุคเก่ายุคใหม่ครับ ให้เบิ้งบางคนก็ให้เบิ้งคักๆแน่บ่าวจารย์ นี่แหละครับให้เบิ้งลักษณะโดนอยู่เด้อครับเด้อ เบิ้งให้ชัดเจนครับสังเกตดีๆครับ อันนี้เป็น อ่าบริเพชรพุ่งสร้างตัวผู้ ยางแดง บางท่านบางหมอก็เอิ้นว่าหวานสบู่เลือดแดง ครับประมาณนั้นครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์ เว้าสู่พี่น้องฟัง ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ้ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามบ่าวจารย์นะครับเด้อนะครับกดไลค์กดแชร์ ต่างศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ